ขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสามสิบเจ็ดนะ แต่งหน้าไปโรงพยาบาลคือเรามี เหมือนมีก้อนที่เต้านมเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังอะนะแล้วก็ นัดได้วันนี้ไปมาหามาเมื่อวันจันทร์ แล้วก็หมอก็อัลตราซาวด์ใช่ปะที่เต้านมแล้วเขาก็บอกว่าเออมันก็มันก็ปกติแหละแต่ว่าแบบให้ให้ไปตรวจเพื่อความแน่ใจตรวจชิ้นเนื้อมันก็คือแน่ใจที่สุดใช่ปะว่าเป็นเนื้อดีเนื้อร้ายยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยต้องไปนะเราทำหน้าไม่อยากตรวจหมอเขาก็เลยแนะนำว่าเออแบบว่าแบบจะจะปฏิเสธก็ได้นะหมายถึงปฏิเสธการรักษาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องรับความเสี่ยงเอง สมมติว่าปฏิเสธการรักษาแล้วทำเป็นเนื้อร้ายก็ต้องแบบนึกออกปะ ก็ต้องคอยระแวงมันนะว่ามันมันเป็นเนื้อร้ายเนื้อดียังไงอะไรเงี้ยนะแต่หมอเขาก็พูดแหละว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือปกติ เราก็ ไม่รู้ยังไงนะก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรแล้วเราไม่อยากผ่าตัดอ่ะ เพราะว่าเขาก็พูดอยู่ว่า ก็ต้องดูก่อนว่าเป็นเนื้อตรวจก่อนแล้วก็หลังจากนั้นคำถามถัดมาก็คือจะเอาไว้อย่างนั้นหรือจะผ่าตัดออกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าต้องผ่าตัดออกเนี่ยเราสามารถแบบว่า ผ่าตัดแล้วแบบ เสริมหน้าอกด้วยได้ไหมหมายถึงว่าทำสวยงามอะไรเงี้ย เราอยากจะแบบว่ายกกระชับเสริมหน้าอกแล้วก็เอาก้อนออกด้วยได้ไหมไม่รู้ที่ไหนเขารับทำหรือเปล่านะ แต่ว่าคิดว่าจะทำแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า ได้ก็ไม่รู้ว่าต้องเสียเงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะก็นั่นแหละไปตรวจก่อนวันนี้แล้วก็แฟนเราไม่ได้ไปส่งแฟนเราไปทำงานแล้วเพราะว่าคือช่วงนี้มันยุ่งหลายอย่างแฟนเราจะต้องเตรียมย้ายหอหางานใหม่ไม่ใช่หางานใหม่ได้งานใหม่แล้วเหมือนที่บอกไปใช่ป่ะเราก็ต้องเตรียมย้ายหอนู่นนั่นจริงๆแล้วเมื่อวานวันอังคารก็มีจะไปดูหอใหม่อีกหอนึงแต่ว่าคือมันมันไม่ได้ ทีแรกว่าจะขับรถจากบ้านแฟนใช่ป่ะไปดูหอใหม่แล้วขับไปที่หอพักแฟนเลยที่ที่ทำงานแฟนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนเรามีนัดหมอก็เลยต้องมาส่งเรากลับมาอยู่บ้านแล้วเราจะได้ไปหาหมออะไรเงี้ย แล้วแฟนก็ถามเรา แฟนตลกมากแฟนก็ถามเราว่าแบบบอก แบบนางไม่ได้เล่าให้ครอบครัวนางฟังนะแต่ว่าครอบครัวนางรู้ว่าเราจะนั่งรถไปกับนางด้วยอะไรเงี้ย แล้วนางก็ถามว่าแบบ ไม่เหมือนเหมือนประมาณว่า บอกให้ครอบครัวนางรู้ได้ไหมอะไรเงี้ยนี่บอกว่าก็รู้ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีผลเสียอะไรกับเราอะไรเงี้ยแต่บางคนเขาอาจจะเรื่องของความเป็นส่วนตัวนู่นนี่นั่นเนาะฝรั่ง แต่เราเราไม่ได้รู้สึกอะไรไงอย่างนี้ทำคลิปเนี่ยคนสามารถดูได้ทั่วไป ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรว่ามันจะต้องเป็นความลับหรืออะไรแต่ว่าน้องสาวนางจะเป็นคนไอ้นี่มากไง น้องสาวนางจะเป็นคนแบบ ใครรู้อะไรไม่ได้เลยชอบใช้เงินสดกลัวคนรู้ความลับอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็อะไรนะเคยเห็นนางเคยเห็นเราเล่นโทรศัพท์ครั้งหนึ่งแล้วโทรศัพท์เรามันเป็นภาษาไทยใช่ปะนางก็แบบว่าดีเนาะแบบคนที่พูดได้หลายภาษาเนี่ยแบบใช้โทรศัพท์เอ่อปรับโทรศัพท์เป็นภาษาอื่นได้คนจะได้แอบดูอะไรไม่ได้เลยอ่ะแล้วก็พูดกันเรื่องการใช้เงินสดนั่นแหละว่านางนางพูดว่า แบบไม่อยากให้ใครรู้ว่านางใช้เงินไปกับอะไรอะไรเงี้ยอย่างอย่างแย่ก็คงมีพวกบริษัทขายของไหมที่มันจะรู้ว่าเราชอบซื้ออะไรแล้วมันก็จะเอา ของมาขายเราได้อะไรเงี้ยแต่ก็ สำหรับเราเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรนะ ก็แหละนะต่างคนต่างความคิดเขาอาจจะแบบว่าละเอียดรอบคอบเนาะอาจจะดีแล้วที่เขาทำอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับเรามันไม่เป็นอะไรไง ก็นั่นแหละสรุปก็คือเมื่อวานเราไปนั่งเมื่อวานเราอยู่บ้านแฟนทั้งวันเลยใช่ไหมล่ะแล้วหลังกินข้าวเที่ยงเสร็จอะแฟนก็ขึ้นไปทำงานต่อเราก็นั่งอยู่กับแม่นางสองคน แล้วก็ดูใบนี่กันใบสินค้าลดราคาพอดีห้าง ไม่ใช่ห้างหรอกซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านอะในโต้อะมันคือมันเปิดที่ใหม่แล้วตอนนี้เหมือนมันมีโฆษณาว่าที่เก่าอะขายของแบบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยแบบลดราคานี่ก็เลยบอกว่าอ้าววันพฤหัสฉันก็ไปได้นี่ซึ่งจริงๆแล้ววันพฤหัสเราควรจะไปอยู่กับแฟนเราใช่ปะล่ะ แล้วตอนนี้แม่นางก็เลยถามว่าอ้าวไม่ได้ไปกับแฟนเราเหรออะไรเงี้ย <coughs> นี่ก็เลยบอกว่าฉันต้องไปโรงพยาบาลแม่ก็ทำหน้าแบบว่าเธอป่วยเหรอเราก็เลยเล่าให้นางฟังว่าเออมีก้อนอะไรเงี้ย <coughs> ที่เต้านม เราก็เลยต้องไปตรวจชิ้นเนื้ออะไรก็ว่าไปเนาะ แล้วแม่ นางก็เคยมีก้อนที่เต้านมแต่ว่าตอนที่นางเป็นนะเหมือนเป็นแบบว่าที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็แบบเป็นแบบไม่ดีอะแบบต้องผ่าออกอะ เออนางก็นั่นแหละนางก็เข้าใจเนาะ แล้วเราก็บอกว่าแฟนเราอะเล่าให้แม่แฟนเราว่าแฟนเรากังวลมากกว่าเราอีก แม่แม่ก็เลยพูดว่าแม่แฟนก็เลยพูดว่านางแฟนเรากังวลน่าจะเป็นเพราะว่าตอนสมัยเขาอะมันเป็นมันไม่ใช่เนื้อดีไงมันเป็นแบบว่าต้องผ่าออกอะไรเงี้ยแล้วต้องไปฉายแสงอะไรด้วย เหมือนแบบระยะต้นแบบต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างงี้นะเป็นที่ต่อมน้ำเหลืองก่อนแบบยังไม่ได้เป็นอะไรเยอะอะเจอเร็วอะ อืม ก็เลยแฟนเราก็เลยค่อนข้างกังวลมาก <coughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเรา แล้วแล้วแฟนเราอะ หลังจากไปหาหมอมาใช่ไหมคือก่อนหน้านั้นที่เคยเล่าให้ฟังว่านางแบบมาจับมือเราแล้วบอกว่าแบบเออแบบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันอยู่ข้างเธอนะอะไรเงี้ย แล้วหลังจากที่เราไปหาหมอมาเราก็ เราก็เหมือนเดิมอะทำตัวปกติร่าเริงเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้แฟนก็เลย แฟนก็มาจับมืออีกแล้วจับมือแบบว่าเหมือน feel แบบ deep talk นะแฟนบอกว่าฉันรู้สึกว่าเธอเข้มแข็งมากเลยนะแบบที่เธอเจออะไรแบบนี้แล้วเธอก็ยังแบบเหมือนปกติอะอืมนี่ก็เลยบอกว่า ก็ไม่รู้จะทำอะไรทำยังไงมันแก้อะไรไม่ได้เนอะปะ ก็มันมีอะ รู้จะให้ทำยังไงนะแล้วก็ คุยกับหมอแล้ววันนี้ก็ไปก็พยาบาลก็พูดว่าไม่รู้ว่าจะได้ตรวจวันนี้หรือเปล่านะเพราะว่าเขาพูดว่าเหมือนวันที่คุยข้อมูลกับวันที่เจาะอะต้องห่างกันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือน feel แบบว่า ให้ข้อมูลก่อนอะไรเงี้ยที่นี่เขาไม่เหมือนเมืองไทยนะที่แบบว่าก่อนผ่าตัดไปคุยข้อมูลเสร็จแล้ว ก็ตัดสินใจเลยแล้วก็ผ่าเลยอะไรแบบเนี้ยนะแต่ที่นี่เหมือนเขาแบบว่าเหมือนให้เวลาเราคิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย พยาบาลก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะได้ทำวันนี้หรือเปล่านะเพราะว่ามันก็ต้องมาคุยกันก่อนเนอะปะ เราก็โอเคก็ ก็จะคุยจะได้เจาะไง ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะเราก็เจาะไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตรวจชิ้นเนื้อเนี่ยก็จะไปทำงานได้หรือเปล่าเพราะว่า เคยมีเนี่ยไม่ใช่เคยมีเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้สูงอายุที่อยู่ที่เราทำงานอะนางก็ไปทำมาเหมือนกันแต่นางเหมือนเป็นแบบว่าเป็นแดงรอบเต้านมอะไรเงี้ยแต่นางเคยเป็นมะเร็งมาก่อน นางก็ไปอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าเจ็บอะไรเงี้ยนัดหมอแล้วแต่ว่าเหมือนเจ็บก่อนแล้วก็เลยไปได้ไปอยู่โรงพยาบาลเสร็จแล้วก็นั่นแหละไปตรวจแบบซี่ไปตรวจชิ้นเนื้อเหมือนกันแต่ว่า นางกลับมาแล้วน่าจะสามสี่วันยังเลือดออกอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนไปเจาะมามันก็ไม่ควรจะยกของหนักอะไรใช่ป่ะแต่เราอะเวลาเราไปทำงานเราต้องยกตัวผู้สูงอายุแบบว่าพลิกตะแคงตัวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่ามากมายหรอกก็มีแค่สองสามคนที่จะต้องยกแต่ว่ามันก็ต้องยกไงยกก็คือยกเออก็ไม่รู้ว่าจะยังไงไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูก่อนละกันว่าหลังทำแบบ เจ็บแค่ไหนเพราะวันนี้มันวันพุธใช่ไหมล่ะแล้วเราทำงานทีวันศุกร์เย็นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเจ็บแค่ไหนอะไรเงี้ยนะ ถ้าเจ็บมากก็อาจจะต้องลาป่วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละเมื่อวานก็บอกแม่แฟนเล่าให้แม่แฟนฟังแล้วนางก็ถามด้วยนะว่าแบบแบบให้เขาไปส่งไหมอะไรเพราะว่าเราต้องไปคนเดียวแต่เราก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรหรอกมันเหมือน ไม่รู้อะเราน่าจะทำได้อะเราทำได้เราน่าจะผ่านมันไปได้ก็เลยไม่เป็นไรนะไปเอง ก็นี้กำลังแต่งตัวไปนะ มีนัดเก้าโมงครึ่งตอนนี้มาเท่าไหร่เจ็ดโมงกว่าแล้วเพราะว่าต้องขึ้นรถเมล์ไปอีกหลายสองต่อไปเปลี่ยนรถที่ ที่ท่ารถใหญ่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปนะ เหมือนคราวที่แล้วเลยคราวที่แล้วที่ไปผ่าตัดมดลูกก็ก็ไปคนเดียว แล้วก็รอบเนี้ยมันไอ้นี่ด้วยแหละมันมันไม่ได้ผ่าตัดใหญ่อะไรมันแค่ไปเจาะชิ้นเนื้อเนาะปะก็เลยไม่เป็นไรจริงๆแฟนนางเศร้าเหมือนกันนะที่นางแบบว่าไม่สามารถไปส่งได้ปกตินางแบบอยากไปส่งเนาะปะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วแม่แฟนก็จริงๆเขาก็น่ารักนะเขาก็ดูแบบเออแบบ เขาก็อยากไปส่งอะ แต่ไม่เป็นไรเราเราผ่านมันไปได้เราสตรองอยู่แล้ว แล้วโรงพยาบาลมันก็ไม่รู้เหมือนกันเราเป็นพยาบาลเนอะปะโรงพยาบาลไม่ใช่ที่ที่เราไม่คุ้นเคยเท่าไหร่อ่ะแบบได้อยู่ได้อยู่แต่แม่แฟนเขาก็แบบเหมือนให้กำลังใจนะว่าแบบเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันจะแบบเราจะผ่านมันไปได้เพราะว่านางเคยเป็นไงนางเข้าใจ แล้วก็ตอนแรกที่เราทำหน้าไม่อยากเจาะหมอก็พูดนะหมอผู้หญิง หมอก็พูดว่าฉันก็เคยทำมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นอะไรเงี้ย ไม่อยากทำอะไรอย่างนี้เลย เป็นคนเจาะคนอื่นได้นะแต่ไม่อยากให้ใครมาเจาะเรา ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะ เราอะนึกถึง คือเวลาคือเพื่อนร่วมงานเราหรืออะไรเงี้ย ไม่เห็นมีใครป่วยเป็นอะไรเหมือนแบบที่เราเป็นเลย ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ไปตรวจหรือเปล่าไม่ตรวจก็ไม่เจอเนอะปะความรู้สึกเราเหมือนตรวจแล้วก็เจอตอนนั้นที่เจอ ซีสที่มดลูก ก็เพราะว่าไปตรวจนี่แหละไปตรวจเองก็เลยเจอเนอะปะแบบอยู่ๆก็นัดเขาอยากจะไปตรวจอะไรเงี้ย คนอื่นเขาไม่ได้ไปตรวจหรือเปล่าอย่างเรื่องไอ้นี่อีกวัคซีนที่เราฉีดแล้วไม่มีภูมิ ฉีดแล้วไม่มีภูมิใช่ไหมแล้วเราก็ได้หนังสือมา ว่าให้ไปฉีดอะไรเงี้ยเราก็ไปฉีดอีกเราคุยกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนางบอกว่านางก็ได้หนังสือมาเหมือนกันว่าไม่มีภูมิแล้วก็ต้องไปฉีดอีกนะไม่ได้ไป เหมือนไม่สนใจอ่ะ <laughs> เราอาจจะใส่ใจนี่เกินไปนะเรื่องสุขภาพใส่ใจเกิน แต่ก็นั่นแหละนะไม่เป็นไร ติดขนตาปลอมดีกว่าจะได้ไม่ต้องปัดมาสคาร่า หรือปัดมาสคาร่าดี ปัดมาสคาร่าดีกว่า ติดขนตาปลอมมาบางทีมัน เหมือนขนตาแม่เหล็กอ่ะมันมีแม่เหล็กใช่ไหมแล้วเวลาเราหลับตาเหมือนแม่เหล็กมันก็มีทรงของมันอ่ะเหมือนมันทำให้ตาเราหลับไม่สนิทแล้วมันรู้สึกเหนื่อย ระหว่างวันอ่ะ เหมือนแบบลมเข้าอ่ะเพราะว่ามันเหมือนขึงตาเราไว้อะไรเงี้ย เอาก็ปัดมาสคาร่าแล้วกันวันนี้ แต่เวลาล้างล้างง่ายกว่าเพราะมันไม่ต้องมีมาสคาร่าเลยไง ก็ไม่ง่ายกว่าหรอกก็เหมือนกันก็ใช้เหมือนกัน แต่ติดขนตาแล้วมันจึ้งอะ แต่อยู่นี่ดีหน่อยที่แบบจะป่วยจะอะไรเงี้ยลาป่วยอะไรก็ง่ายอยู่เมืองไทยลาป่วยลำบากใช่ปะล่ะ ดีไม่ดีลาป่วยไม่ได้ด้วยลาป่วยแล้วโดนตัดคะแนน ตัดคะแนน การทำงานแล้วก็สิ้นปีเงินเดือนขึ้นน้อยหรือไม่ขึ้น เพราะว่าลาป่วยซึ่งลาป่วยมันคือเป็นสิทธิพื้นฐานของเรานะ แต่ว่าอยู่ไทยมันเป็นไม่รู้ระบบอะไรยังไงอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เรื่องผ่าตัดอะจริงๆแล้วเราเรื่องทำนมอะนะเรามีความคิดอยู่แล้วเพราะว่าเรามันเคยเหมือนอ้วนแล้วแบบเป็นคนมีหน้าอกใช่ปะ แล้วพอเหมือนพยายามลดน้ำหนักอะเหมือนเนื้อหน้าอกมันก็หายไปอะแล้วพอมีอายุมากขึ้นเนาะปะตรงเนินนมอะมันเหมือน volume มันหายอะจริงๆใจก็อยากไปทำหน้าอกอยู่แล้วแต่ที่แรกคุยกับแฟน เคยคุยกันด้วยนะ คุยกับแฟนว่าเดี๋ยวอาจจะไปทำหลังจากมีลูกหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวมีลูกลูกกินนมนมก็คล้อยลงไปอีกอะไรเงี้ยเหมือนถ้าไปทำตอนนี้มันก็แบบว่า เหมือนเสียเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าต้องผ่าตัดก็อาจจะทำไปเลยหรือเปล่าไม่รู้มันได้หรือเปล่าเนาะ รู้มีที่ไหนรับทำด้วยมีใครเคยทำไหม ที่ไหนรับทำบอกที แต่ไม่รู้ว่าถ้าไปทำที่ไทยไปผ่าที่ไทยแล้วมาเบิกประกันที่นี่ได้หรือเปล่านะแต่ว่าเคยดูคนอื่นเขาเรื่องล้างตึงล้างไตอะไรเขาทำได้นะแบบล้างที่ล้างไตที่ไทยแล้วมาเบิกที่เยอรมันอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่อง ผ่าตัดอะไรไม่แน่ใจ ว่ามันได้หรือเปล่าแต่ก็ น่าจะได้นะ เพราะว่าไอ้นี่ด้วยเรื่องทำฟันอะที่เราเคยบอกเรื่องทำฟันเคยทำคลิปเรื่องทำฟันใช่ปะ แล้วแต่ต้องจ่ายตังค์เองอะ เอาอะไรเนอะไม่เท่ากันอะ ต้องจ่ายตังค์เองใช่ไหมแล้วเราก็อัพโหลดแฟนเราช่วยทำ อัพโหลดใบใบเสร็จอะลงไปที่แอป ที่แอปของประกันชีวิตอะ แล้วก็ได้เงินคืนเราทำเสียไปเจ็ดสิบสี่ยูโรใช่ไหมเออไม่ใช่เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบเก้า แต่ว่าในแอปมันเขียนว่าเบิกได้ถึงสี่สิบยูโรซึ่งเราก็ได้สี่สิบยูโรเลยแล้วก็ได้เร็วด้วย เมื่อวันไหนนะวันวันศุกร์หรือวันเสาร์อะไรนี่แหละเราอันนี้ไงเราเราอัพโหลดใบเสร็จลงไปแล้ววันจันทร์ก็ได้เงินแล้ว เร็วมากแค่วันสองวันเอง ยังไหวทำเรื่องยังไหว เรื่องพวกนี้จริงๆนะถ้าแฟนเราไม่บอกเราก็ไม่รู้นะว่าแบบว่า <coughs> มันไปสามารถอัพโหลดขอเงินคืนได้นะขอ refund ได้นะอะไรเงี้ย ถ้าอยู่เองก็อาจจะไม่ได้ทำแล้วเนี่ยคือไปทำฟันมาตั้งแต่เดือนมกราคิดดูเถอะเพิ่งจะอัพโหลดใบเสร็จเดือนเจ็ดอะก็ยังได้เงินอยู่ เลิศ เนี่ยแล้วเรื่องไปหาหมอไปอะไรเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยนะเลยอะไม่ได้เสียเลยแบบศูนย์ศูนย์บาทอะ เราคิดอยากใส่เสื้อในตะขอหน้า จะได้แบบว่าถอดตรวจง่ายไงแต่ว่า ไม่มี สมัยก่อนอยู่ไทยเสื้อในเยอะแยะตะขอนึงตะขอหน้าอะไรมีหมด เดี๋ยวนี้ทำไมไม่มีก็ไม่รู้แล้วเราใส่เสื้อในแบบนี้ด้วยนะแบบ sport bra ของซาฟีน่า ใส่แบบนั้นตลอดเลย เคยใส่แบบธรรมดาไปทำงานครั้งหนึ่งรู้สึกว่ามันทำงานไม่ถนัดเลย เพราะเราใส่แบบ sport bra มาตลอดไง รู้สึกเหมือนแพ้ลิปเหมือนกันนะเนี่ยยุกยุกยิกยิกที่ปาก อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวันก่อนนู้นนะทาลิปแบบ นานอะ เหมือนเราทาลิปตั้งแต่เช้ายัน ยันสองทุ่มอะ ซึ่งปกติเคยทำแหละแต่ว่าปกติเราไม่เคยเติมหน้าระหว่างวันแต่ว่าวันนั้นเราเติมเพราะว่า <coughs> จะไปถ่ายรูปไงแล้วแวะมากินข้าวที่บ้านเสร็จแล้วก็เลยต้องเติมปากเพราะเติมปากเพื่อจะไปถ่ายรูป ก็เลยต้องเติม มันก็เลยยุกยิกยิกเหมือนพอมันลิปมันแห้งแล้วมันทำให้ปากแห้งไปด้วยแล้วพอปากแห้งก็เติมลิปอีกมันก็เหมือนหนาขึ้นไปอีกเลยเนี่ยไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าไม่สุขสบาย ทำผมอะไรดีอะ หรือจะปล่อยไปแบบนี้ เราซื้อหูฟังมาใหม่ใช่ไหม หูฟังโซนี่ที่มันเป็นแบบครอบหูอะ แล้วเราอะเป็นคนหน้ามัน เราก็เป็นคนแต่งหน้าใช่ไหมแล้วมันหูฟังมันเปื้อนอะเปื้อนความมันของใบหน้าเรา เดี๋ยวเติมแป้งเยอะๆดีกว่า เติมแป้งเยอะๆเพื่อไป ใส่หูฟังแล้วเราซื้อสีอ่อนมาใช่ไหมแล้วมันเหมือนเปื้อนเปื้อนน้ำมันอะเป็นจุดๆๆเหมือนเวลากระดาษโดนน้ำมันอะไรเงี้ยมันเป็นแบบหนังด้วยก็ไม่รู้ว่าระยะยาวจะเป็นยังไงนะนี่เพิ่งใช้ไปได้แค่ หนึ่งครั้งถ้วนระยะเวลาสั้นๆชุดนอนน่ารักเนาะชุดนอนซื้อใหม่น่ารักของซื้อมาจากสั่งมาจากไปเทมูแล้วผ้าดีมากมันเขียนว่า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่าโดยรวมคือนุ่มแล้วก็น่ารัก <coughs> เดี๋ยวไปแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ออกไปข้างนอกกันนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่ามันยังไงอะไรยังไงอะไรยังไงกัน